เห็นฟ้าร้องฟ้าขนองนั้นไป
เนี่ย
จะทำยังไงยังไงก็ห้ามมันไม่อยู่ก็ฝนทางนั้นแถมด้วยพายุร้ายจะเดินไปยังไงก็ยังไม่รู้ใจของคนแข็งแกร่งกันดี
ก็ไม่ทางมีทางที่จะสู้ไป
อย่าอย่าร้อง แต่ใจของคนมันอ่อนระอาก็ไม่มีปัญญาจะข้ามไป อย่างกับม้าเหล็กร้องคำรามอยู่สู้ลำพังอย่างไม่มีกลัวกลับวิ่งฝ่าเข้าเผชิญอายุไม่ว่าลูกไหน ม้าเหล็กร้องคำรามอยู่สู้ลำพังอย่างไม่มีกลัวและสู้อยู่ทุกเวลาสง่าผ่าเผยไม่ว่าไปถึงที่ใด
ทีนี้ถูกแล้ว อีกทีหนึ่ง
หวานไป เมื่อกี้มันม้าเหล็กอย่างนี้
กระชับ กระชับ
ไม่เอา ใส่เชได้เยอะ
อ่า
เห็นฟ้าร้องฟ้าขนองนั้นไหมอย่างนี้ไปเลย
เฮ้ย ใช่ไหมฟุ๊กทำได้เปล่าเราอ่ะฮะ เอาเร็วฟุ๊กเร็ว
เชได้เยอะไปเลย
ฟุ๊กตอบครูมาดิลูก ครับผมเร็ว หมดแถว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งร้อง
อ่ามา
จะเห็นฟ้าร้อง
เปิดคอไปดีกว่า เออเนี่ย มันอย่างเงี้ย อย่างนี้เลย
จะเห็นฟ้าร้องฟ้าขนองนั้นไหมจะทำยังไงยังไงก็ห้ามมันไม่อยู่ก็ฝนทางนั้นแถมด้วยพายุร้ายจะเดินกันไปยังไงไม่รู้ใจของคนแข็งแกร่งกันดีก็พอมีทางจะสู้ไปแต่ใจของคนมันอ่อนระอาก็ไม่มีปัญญาจะข้ามไป อยากกับม้าเหล็กร้องคำรามอยู่สู้ลำพังอย่างไม่มีกลัวกลับวิ่งฝ่าเข้าเผชิญกับพายุไม่ว่าลูกไหน ม้าเหล็กร้องคำรามอยู่สู้ลำพังอย่างไม่มีกลัวและสู้อยู่ทุกเวลาสง่าผ่าเผยไม่ว่าไปถึงที่ใด
ตัดได้หมดเลย มาเหล็กร้องคำรามอยู่สู้ลำพังยังไม่มีกลัวกับวิ่งฝ่าคือมันตัดได้หมดเลย เนี่ยจังหวะ ห้ามเกินนี้ ปึ๊บปึ๊บ โยกไปได้เนี่ย ยกโยกตามคำได้เลยห้ามเกิน ไม่ต้องร้องนะฟังบีท ฟังก่อน
สู้ลำพังอย่างไม่ วิ่งฝ่า
อย่าร้องลูกฟัง
กับ ไม่ว่าลูกไหน มา มาเหล็กร้องคำรามอยู่สู้ลำพังอย่างไม่มีกลัวกับวิ่งฝ่าเข้าเผชิญ
ช้าไป
กับพายุไม่ว่าลูกไหน มาเหล็กร้องคำรามอยู่สู้ลำพังอย่างไม่มีกลัวและสู้อยู่ทุกเวลาสง่าผ่าเผยไม่ว่าไปถึงที่ใด
อย่าเชื่อมคำ ลืมโหมดเพลงเพราะไปเลย เข้มแข็งเหมือนเพลงเอานึกถึงปลุกใจเลย
น่ารักมาก
เหมือนเพลงปลุกใจเลย
เป็นม้าเหล็กสีชมพูครับ
ชึกชอกชึกชอกชึกคีย์นี้แหละพอดีคีย์นี้แหละไปตัดเรื่องคำ โอเคอ่ะต่อครับ
เยอะมาก
กลุ่มสุดท้ายมาเลย